สวัสดีครับหลวงกิจ Channel วันนี้เปิดคลิปจากตัวระเบียงเลยครับนะอ่ะเราดูจากระเบียงและเข้าห้องนอนเข้าห้องน้ำไปเลยครับ ผมไม่ต้องลงนะหลวงกิจ Channel ครับเอาบ้านมาฝากบ้านหลังนี้ 36 ตารางเมตรครับ ระเบียงลึก2เมตร5นะครับ กว้าง 6 เมตรนะครับนี่ กว้าง 6 เมตรนะครับ ประมาณนั้นนะครับ อยู่ที่ 36 ตารางเมตรครับบ้านหลังนี้นะฮะผมเปิดคลิปจากตัวระเบียงเลยครับ เสาด้านบนก็เสากลมครับ เสาธรรมชาตินะครับ หยดน้ำล้อมรอบเลยท่านผู้ชมดูครับ เดี๋ยวเราจะถ่ายจากระเบียงแล้วไปห้องนอนและห้องน้ำครับนี่ฮะด้านหน้าครับฝาปะกลนะครับคล้ายๆเฟียมนะ โอเคครับฝาปะกลครับประตูก็เป็นไม้สักทองนะครับ ตัวเรือนไม้สักทองทั้งหลัง บ้านหลังนี้ขาย 550,000 บาทนะครับ บอกก่อนครับเนื้อที่ 36 ตารางเมตรประมาณนี้นะครับ ขาดเหลือขอโทษด้วย นะครับผมนี่ห้องนอนห้องใหญ่ครับ3เมตร50นะดูอย่างนี้นะ เพราะว่าบ้านหลังนี้ 6 เมตรก็ตัดไประเบียงไป2เมตร50มันต้องเหลือ3เมตร50นะฮะคูณ4คูณ6นะคูณ6ไปนู่นเลยท่านผู้ชม นะครับคูณ6นะครับแต่ว่าตัดห้องน้ำไป2เมตรนะครับท่านผู้ชมนั่นเดี๋ยวเราไปดูห้องน้ำครับแต่ดูตรงนี้ก่อนฝ้าเพดานของห้องนอนนะฮะหลุมลึกนะฮะประมาณก็25เซน20เซนถึง25เซนนะฮะเป็นทรงแปดเหลี่ยมเขาเรียกว่าฝ้าหลุมแปดเหลี่ยมครับระบบไฟ safety กัสเนี่ยให้หมดแล้วครับมีรีโมทคอนโทรลด้วย นะครับนี่คือห้องนอนใหญ่นะครับ ตัดห้องน้ำไป2เมตรท่านผู้ชมนี่ฮะนี่ห้องน้ำนะครับนี่2คูณ2นะครับติดตู้อาบน้ำได้เลยสบายๆครับฝ้าเพดานเป็น ตีแนวเรียบมีระบบไฟนี่ติดตั้งให้เรียบร้อยนะฮะโครงการเชติ๋มครับเรือนไทยทวีทรัพย์เรือนไทยครับอยู่จังหวัดกาญจนบุรี ทีนี้เรามาดูตัวนอกบ้านนะครับนอกบ้านเมื่อกี้ถ่ายมาจากข้างใน นะครับ อย่าลืมนะฮะบอกว่าดูมาจากหลวงกิจหรือว่ากิติติกิติบอกว่าดูมาจากกิตินะครับเจ๊ติ๋มนี่อยู่กาญจนบุรีครับ วันนี้ชี้เป้าซื้อบ้านอีกหลังหนึ่งผมว่าราคาไม่แพงนะ เพราะก็ทำมาจากเรือนไม้สักนี่ฮะเสาก็ธรรมชาติด้วย3เสาหน้ามีไฟนี่ก็แถมระบบไฟให้นะท่านผู้ชม เนื้อที่เนี่ยผมดูแล้วก็ประมาณ36ขาดเหลือก็สอบถามเจ๊ติ๋ม นี่ฮะท่านผู้ชมดูนะครับอ่ะผมกล้องลงไปนิดนึง นะครับมีปีกผีเสื้อด้วย ฝานี่ก็ใกล้ๆฝาเฟียมนะก็เรียกว่าฝาประกลแล้วกันนะฮะท่านผู้ชม อันนี้ก็เอามาฝากเพื่อนๆนะครับในการซื้อบ้านนะครับอยู่กาญจนบุรีเบอร์โทรศัพท์เจ๊ติ๋มอยู่ใต้คลิปนะครับ มาไม่ถูกมาโครงการไม่ถูกก็โทรสอบถามเดี๋ยวเจ๊ติ๋มให้พิกัดนะครับ 550,000 บาทนะฮะ เอาไปทำรีสอร์ทก็ได้นะครับมีห้องน้ำในตัว นะครับโอเคนะครับกดติดตามให้ด้วยกดไลค์กดแชร์ด้วย หลวงกิจไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ